พี่ครับรถเก๋งที่อยู่ใต้รถ เทรลเลอร์นะมาด้วยกันไหม
ครับตามกันมาครับขับตามกันมา
อ๋อ พี่ตามหรือเขาตาม
เขาตามครับ
เขาตามมา
ครับ
อ๋อพอเฉี่ยวพี่แล้ววิ่งเขาชนรถเก๋งเลยเหรอ
ครับเต็มเต็มเลยเพราะผมหลบไปหน่อยนึง
อ๋อ
ผมหักหลบไปหน่อยนึง
โอ้เลยรอดใช่ไหม
ครับเลยรอด
รถเก๋งนั่นชนลากไปเลยเหรอ
ครับลากไปเลย
ไฟลุกเลยเหรอ
ก็พักหนึ่งครับพอผมลงมาสักประมาณสักไม่ถึงนาทีอ่ะมันก็จะมีระเบิดขึ้นสองสามที
อ๋อช่วยไม่ไหวช่วยไม่ทันเลย
ครับครับ
มีคนในรถกี่คนรู้ไหม
ผมไม่แน่ใจครับแต่คิดว่ามี
อ๋อ
คิดว่ามากกว่าคน <laughs> มากกว่าหนึ่งคนผมว่า
อ๋อ เป็นไงตกใจมากไหม
โอ้ตกใจสั่นหมดเลยครับ
อยากจะฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องเส้นทางนี้ยังไงบ้าง
ใช่ครับคือ ที่จะต้องฝากเลยคือเรื่อง safety
อืม
การที่จะปล่อยรถเวลาทำถนนอย่างเงี้ย
อืม
น่าจะ ให้ชัวร์ก่อน
อ๋อ
ค่อยปล่อยเพราะว่ามันมีเจ้าหน้าที่คอยวิทยุสื่อสารกันอยู่
อ๋อ หมายถึงรถคันนี้ไม่ความพร้อมไม่มี
ใช่
เบรกไม่อยู่
จริงๆถ้ายังไม่เคลียร์ถนนไม่น่าปล่อยให้รถทางโน้นขึ้นมา
อ๋อ
ครับตอนนี้คือเขากั้นรถไว้อยู่
อืม
ใช่ไหมครับที่เขาทำถนนเนี่ย แล้วพอปล่อยขึ้นมาปุ๊บปรากฏว่ามันมีรถ สวนมา
ชนทั้งหมดกี่คันน่ะ
7 คันนะทั้งหมด
แล้วมีคนบาดเจ็บเยอะไหม
บาดเจ็บ ก็จะมี น่าจะเป็น คนทำถนนใน2-3 คนแล้วก็ในรถ้เก๋งอีกก็ไม่รู้อ่ะผมว่ามากกว่าคนนึง
โอ
แล้วก็มี
ตอนนี้ที่ว่าเสียชีวิตอยู่ประมาณ4 คนแล้วเช็คได้4
ครับ
คน
สี่คนนะ
4 คน
ตายแล้วสี่ใช่ไหม
ครับ
ตอนที่รถถลาลงมาเราทำงานอยู่ตรงไหนนะ
กำลังปูยางอยู่สองข้างทางอยู่ครับพอปูยางอยู่
โอ้
ทีนี้ เขาอ่ะ เบรกน่าจะแตกตั้งแต่อยู่เขาตรงไอ้ทางโค้งตรงศาล
สีหน้ากากโค้งนั่นแหละ
ราชการร .5แล้ว
โอ้
ทีนี้มันจะมีทางแอบสงสัยเขาคงคิดว่ารถมันไม่มีไม่สวนเพราะว่า ด้านล่างเขาได้ขวางทางรถไว้
อ๋อ
เขาคงคิดว่ารถไม่มีเขาก็เลยปล่อยรถลงมาเรื่อยๆแล้วก็มาชน
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้เกิดอุบัติเหตุไอ้เก๋งอ่ะ เห็นแล้วว่าเขาสายไปสายมา
อ๋อ
ทีนี้เขาก็เก๋ง พยายามจะหลบเข้าเส้นที่ว่ากำลังปูนี่ครับ
อ๋อ
ทีนี้ไอ้เนี่ยมันหักเข้าใส่เก๋งเลย
โอ
แล้วมาชนกับรถยางไอ้อยู่คนข้างทาง
้
ที่ปูอยู่ข้างทางก็โดนไอ้ หางปูยางสะบัดขาแขนหักหมด
โอ้
แล้วก็อีกคนนึง ว่าน่าจะตายครับเห็นภาพแล้วสลดมากเลย
แล้วคนงานเราเสียชีวิตไปกี่คน
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล6 คนครับที่เจ็บอยู่
แล้วที่ตาย
ที่ตายคนนึงผมว่าไม่เห็นศพเลย
ตอนนี้ยังไม่เจอศพอ่ะ
ครับนี่เขาว่าอยู่ในรถเก๋งไอ้คนที่ตายก็หุ่นเท่าๆกับนี้ครับคนผอมเล็กๆเป็นผู้หญิง
อ๋อทับอยู่ในรถนั่นเหรอ
ครับผม
อ๋อ
ท้อง5 เดือนด้วย
ท้อง5 เดือนด้วย อืม
ไม่รู้วันอังคารด้วยวันนี้
อืม
น่าสงสารจริง นี่เพิ่งเอาเมียขึ้นมาทำงานได้ไหม
โอ้ไหน ไหนผัวอยู่ไหน
ครับคนอ้วนนั่งยืนอยู่มันเศร้าสลดอยู่
โอเค ตอนที่ยืนทำงานอยู่ใกล้แฟนไหม อ๋ออยู่ตรงไหนอะ
เขาบดยางรถยางอยู่ข้างล่างกันอยู่ครับ
มาจากไหนกันครับเนี่ย
ตีมันไหน
บ้านอยู่ไหนฮะ
พักอยู่ไหนลูก เขาพักอยู่วังใหม่
อ๋อ
เขามาทำงานเขามาเช่าห้องทำตรงนี้เพราะว่าเขาตะโกกับวังใหม่มันไปมันไกลกัน
อ๋อแล้วแฟนอายุเท่าไหร่ฮะ
ตี
อ๋อมีลูกกี่คนแล้ว สองคนคนนี้คนที่สองใช่ไหมอ๋อแล้ว
หมด ไม่เหลือเลย
ตอนนี้เจอศพแฟนหรือยัง
ยังไม่เจอเขาว่าอยู่ข้างล่าง รอลุ้นอยู่
เอาให้คนข้างบน
แฟนท้องได้กี่เดือนแล้ว
4-5 เดือน
อยู่ใต้ท้องเนี่ยนะ
ครับ ท้อง5 เดือนแล้วครับ
ตรงนั้นพอเอาออกได้ไหม ทำอยู่ใช่ไหม ทำอยู่
มา